มาอีกแล้วครับท่าน USB MP3 แฟลชไดร์ฟเพลงนะครับ ชุดนี้เมดเล่สามช่าของ NVK Group นะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชุดนี้พ่อตั้งให้ ชุดนี้มี หกสิบเก้า เพลงนะครับ ลองฟังตัวอย่างเพลงกันนะครับ
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ต้องพกเมียมาด้วย ซบเธอซบมาซบที่ตักนี้
โอเคนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ เมเล่สามช่า สวัสดีครับ